สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ช่วงเดือนเมษายน 65 นี้ ดวงภาพรวมแบบจัดเต็มค่ะ การงาน การเงิน ความรักและสุขภาพของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ถึง 31 สิงหาคมสำหรับไพ่พรหมยานค่ะ คุณเกิดเดือนไหน เป็นคนราศีนั้นค่ะไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่เทพพุทธค่ะ ตามมาด้วยไพ่เทพเสาร์และใบสรุปคือไพ่พระแม่ปารวตีค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ เทพพุทธ มีความสับสนบ้างค่ะ มีความกังวลใจบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือมีความคิดที่มันฉีกแตกต่างจากคนอื่นนะคะ เก่งในเรื่องของการค้าการขายค่ะ มีวาทศิลป์ที่ดี มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานนุ่มนวลค่ะ ถ้าทำธุรกิจการค้าเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่รักนะคะ เป็นที่รักของคนรอบข้าง เป็นที่รักของลูกค้าหุ้นส่วนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เหมาะกับการทำธุรกิจ ถ้าทำธุรกิจแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบยึดติดกับรูปแบบ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์เป็นพรสวรรค์นะคะ มีต้นทุนที่มันแตกต่างจากคนอื่น ในเรื่องของการใช้จินตนาการที่ดี ในเรื่องของ ทักษะการค้าและพาณิชย์นะคะ เทพเสาร์ผ่านความทุกข์ความยากความเศร้ามามากพอสมควรค่ะ กว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณผ่านมาหมดแล้วเนี่ย มันเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะ หนักแน่นเข้มแข็งแล้วก็มั่นคงค่ะ เป็นเสาหลักให้กับคนรอบข้างนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง มีความละเอียดถี่ถ้วน มีความระแวดระวังตัวเองสูงมาก เป็นคนที่ไม่ประมาทแล้วก็มีความอดทนสูงมากกว่า หลายๆราศีในช่วงนี้ค่ะ ด้วยความที่คุณผ่านบททดสอบมาเยอะ เปรียบเสมือนช่วงระยะเวลาที่คุณขึ้นมาสู่จุดที่มัน สูงขึ้น มั่นคงมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง ต่อให้คุณเนี่ยค่ะ มีความสับสน มีความกังวลใจ หรือว่ามีปัญหารอบด้านค่ะ คุณก็จะสามารถแบบ ผ่านไปได้เสมอค่ะ ด้วยความหนักแน่นเข้มแข็งของคุณนะคะ ด้วยความที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และด้วยความที่เสียสละทำเพื่อคนที่คุณรัก ทำเพื่อคนรอบข้าง หรือทำเพื่อครอบครัวค่ะ ไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศเนี่ยค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมาก ถ้ายังโสดอยู่ก็จะมีความผูกพันกับคุณแม่พี่น้องนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยรักบุตรรักภรรยาของตัวเองเป็นห่วงสามีเป็นห่วงครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ รักคุณแม่ มีความผูกพันต่อครอบครัวมาก ตรงนี้ค่ะพลังความรักเนี่ยค่ะมันทำให้ตัวคุณเองอะค่ะยึดมั่นในคุณงามความดีจิตใจหนักแน่นเข้มแข็งมั่นคงไม่ย่อท้อต่อปัญหาใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่คุณยังคงเป็นเสาหลักคุณยังเป็นความมั่นคงให้กับคนรอบข้างเสมอ มันเป็นที่มาให้คุณเนี่ยค่ะ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงนี้ณปัจจุบันนี้ค่ะอาจจะมีความเครียดหรือความวิตกกังวลบ้างมีความระแวดระวังตัวเองสูงค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ปัจจุบันนะคะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะจะบอกว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ อนาคตในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะไม่ว่าคุณจะติดขัดอะไรคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะไพ่พระแม่ปารวตีเนี่ยค่ะหมายถึงการได้รับความรักความเมตตาสมมติว่าถ้าคุณทำการค้าการขายนะคะแล้วคุณรู้สึกว่า มันฝืดเคืองมันกดดันจังเลยอะค่ะ พอช่วงเวลาที่ ช่วงเดือนเมษาเนี่ยค่ะช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ มันจะมีในเรื่องของ สิ่งดีๆที่จะเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คู่ค้าหุ้นส่วนการได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างติดขัดก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะเป็นที่รักของคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณแบบสามารถผ่านไปได้ค่ะสามารถผ่านไปได้อะคือชุดเนี้ย คุณไม่ว่าคุณจะติดขัดอะไรค่ะลองสังเกตตัวเองดูนะว่า ในเวลาที่คุณรู้สึกว่ามันกดดันจนถึงที่สุดแล้วอะแต่มันก็ผ่านไปได้เสมอค่ะผ่านไปได้แบบปาฏิหาริย์ผ่านไปได้แบบไม่น่าเชื่อค่ะจะมีสิ่งดีๆสถานการณ์ดีๆหรือคนดีๆคอยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยถ้าใครทำงานประจำแล้วรู้สึกว่ามันมีความกดดันในเรื่องของรายได้นะคะชุดนี้คุณลองบุกเบิกเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวดูค่ะจะทำธุรกิจอะไรก็ได้ขอให้ตัวคุณเองเนี่ยค่ะมีประสบการณ์มีความชำนาญในด้านนั้นจริงๆอะค่ะถ้าคุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจแล้วก็วางแผนพัฒนาความรู้มาแล้วเนี่ยค่ะแล้วคุณลงมือทำนะคะคุณจะประสบความสำเร็จ ก็ลักษณะเดียวกันค่ะติดขัดอะไรก็จะได้รับความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอคำแนะนำมีคนให้คำปรึกษาหรือจะเป็นเรื่องของเงินทุนอย่างเงี้ยค่ะจะมีคนหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ เพื่อให้ตัวคุณเนี่ยค่ะสามารถผ่านสถานการณ์นั้นๆไปได้แต่ถ้าคุณทำการค้าการขายอยู่แล้วค่ะในช่วงนี้ค่ะ จะได้รับความเมตตาค่ะจะได้รับความเมตตาจะเป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะมีคนชื่นชมมีคนชื่นชอบมีคนมองเห็นความสามารถมีคนที่เขาสนับสนุนส่งเสริมคุณอย่างเงี้ยค่ะคือในชุดนี้คำว่าได้รับความเมตตาเนี่ยค่ะมันไม่ได้มาจาก มันไม่ได้มาจากเรื่องของการงานหรือการทำธุรกิจอย่างเดียวนะคะคือคุณมีชื่อเสียงไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกตัญญูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ความจริงใจมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีน้ำใจกับคนรอบข้างหรือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอะค่ะในสถานการณ์ที่ยากลำบากค่ะยังมีหลายๆคนที่เขามองเห็นคุณงามความดีของคุณนะคะที่คุณมีความเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ก็จะขอตอกย้ำและเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ที่มันรู้สึกว่ายากลำบากสักแค่ไหนแต่ความที่ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งและไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคมันจะสามารถทำให้คุณนะคะผ่านสถานการณ์เรื่องนั้นๆไปได้แล้วก็ผ่านไปได้แบบ ประสบความสำเร็จได้ดีด้วย การงานดีการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยมีความสับสนหวั่นไหวหรือมีใครหลายคนอาจจะเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนบางคนก็ลักษณะของ คนที่แบบต้องมีภาระต้องรับผิดชอบต้องเลี้ยงลูกโดยลำพังอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแยกกันไปแต่ว่าคุณยังต้องดูแลลูกอยู่อย่างเงี้ยค่ะทำให้ตัวคุณเองอ่ะไม่กล้าที่จะเปิดใจรักใครง่ายๆค่ะเพราะว่า กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจถ้าจะรักใครสักคนนึงเนี่ยค่ะคือคุณคาดหวังความมั่นคงคนที่จะมาส่งเสริมกันคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันแล้วก็รักคุณแล้วก็รักครอบครัวของคุณ หรือรักลูกของคุณอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครที่โสดบริสุทธิ์เลยนะโสดแบบว่าไม่มีลูกไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะคะโสดจริงๆเลยนะคะไม่กล้าเป็นคนที่แบบกลัวความรักอะค่ะกลัวความผิดหวัง เวลาที่จะเริ่มต้นความรักเนี่ยค่ะคือค่อนข้างที่จะมีความหวาดระแวงแต่จริงๆแล้วเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะถ้าความรักของคุณจะราบรื่นหรือประสบความสำเร็จเนี่ย ควรจะได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้ามีผู้ใหญ่อะค่ะท่านสนับสนุนส่งเสริมหรือเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณเนี่ยค่ะความรักของคุณก็จะราบรื่นมีโอกาสจะได้เจอคู่ที่ดีค่ะไพ่พระแม่ปารวตีอุ้มพระพิฆเนศเนี่ยค่ะในเรื่องของความรักเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะความรักจะประสบความสำเร็จต้องมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมจึงจะได้เจอคู่ที่เหมาะสมค่ะ ถ้าเปิดใจนะคะ ถ้าเปิดใจไม่ยึดติดกับอดีตนะคะ ไม่ปิดกั้นตัวเอง มีเกณฑ์ได้เจอคู่ที่ดี มีโอกาสได้พัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคตค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ระยะเวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะพิสูจน์ความจริงใจนะคะ ที่จะเป็นเครื่องตัดสินใจหรือเป็นบททดสอบว่าคนสองคนเนี่ยค่ะจะสามารถพัฒนาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ เปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนไปสู่คู่รัก หรือจากคู่รักไปสู่ครอบครัวในอนาคตได้หรือไม่ ระยะเวลาเท่านั้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะรักครอบครัวมากถึงมากที่สุดค่ะ เป็นเสาหลักของครอบครัว เสียสละทำงานหนักเพื่อคนที่คุณรัก ถึงคุณจะเจอสถานการณ์ที่มันกดดันยังไง แต่ความโชคดีของคุณคือมีครอบครัวที่ดีค่ะ มีลูกที่น่ารัก มีครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็มีความสุขค่ะ สุขภาพนะคะ ระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับช่องท้องนะคะ ลำไส้กระเพาะอักเสบหรือระบบย่อยอะค่ะ แล้วก็ความเครียดนะคะ ความวิตกกังวล ตรงนี้ก็เป็นดวงภาพรวมค่ะ เป็นดวงภาพรวม ถ้าคุณจัดสมดุลนะคะพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปค่ะ ทานอาหารให้ตรงเวลาอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมาก ความเครียดเนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยๆ แต่ถ้ามันสะสมระยะเวลายาวนานเนี่ยค่ะ มันก็ส่งผลกับสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วความเครียดเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวการสำคัญเลยค่ะ ที่จะไปปิดกั้นความสำเร็จ ความราบรื่นค่ะ ถ้าคุณต้องการความสุขที่แท้จริง ต้องการความสำเร็จที่แท้จริงอะค่ะ คุณต้องปลดปล่อยพลังงานด้านลบออก ตัดความวิตกกังวลค่ะ เปลี่ยนเป็นพลังงานความคิดสร้างสรรค์ เป็นแรงผลักดัน ให้คุณกล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็จะทำให้ พลังงานดีๆอะค่ะ ความโชคดีสิ่งดีๆนะคะ มันก็จะตามมาค่ะ ในชุดนี้เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง คุณจะประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความมั่นคง ความโชคดีของคุณคือมีกำลังใจที่ดี แล้วก็เป็นที่รักของคนรอบข้างค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จ เป็นเสาหลัก เป็นความมั่นคง แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยค่ะ หนักแน่น เข้มแข็งอย่างนี้ตลอดไปค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหน ส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักมาที่ ID Line ที่ปกคลิปด้านหน้านี้ได้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมยานค่ะ ไพ่พรหมยานพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ